เฮ้ยเฮีย
I need consumables.
ลุยเลย
โอ้โห
ลุยเลย
ไอ้เฮียโง่โง่นี่เครื่องเคลื่อนย้ายปัญญาอ่อนนี่ไอ้เฮียกูเบื่อแล้วหาย
Don't give up.
เว้ยเงียบเว้ยเงียบเว้ย
ไอสัตว์ลงปุนจิดิไอ้เหี้ย
เปิดแล้วมึงเปิดช้าจังอ่ะความรู้สึกมึงช้าจังอ่ะ
อะไรนะ อะไรอุนจีนะ
ไอสัตว์ลงไปยิงกี่ดิเฮีย
อุจิกิเงี้ยเออกูได้ยินว่าอุนจีไอ้สัตว์พูดยังไม่ชัดเลยเฮียเอาลูกซอง
เฮ้ยวิน 94 เล่นยากกว่าลูกซอง
มันจะเป็นอย่างเมื่อกี้
เลย
อีกนะพี่ตี ลูกซองมันยังยิงตายได้เลยอ่ะ
มันต้องเข้าระยะประชิดเลยนะพี่
อย่างเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวเข้ารูกลางเรา
ไม่ มันจะเป็นอย่างเมื่อกี้ของกูไง
กูเร็วสุดกูเร็วสุด
วิ่งมาโล่งๆอย่างนั้นนะพ่อ
อ๋อที่มันเข้ามายิงพี่อะนะ
โอ้ยกูตกไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเปิดลิฟต์นะกูจะไปแล้วโอ้ยกูตกไอ้เหี้ยกูตกได้ด้วยเหรอวะอากาศร้อนๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซื้อพัดลมมาใส่แบกก็ดีกว่า
โอเค
ไปแล้วก็เจอกัน ปิดประตูแล้ว
ไปเลยอ่ะ
ปิดแล้วประตูอยู่ไหน
เอ้ยมันมาไอ้เหี้ยไอ้บอกตีนมาแล้วบอกตีนมาแล้ว
กูเหี้ยฝนตก
เฮ้ยปิดประตูเหลือ 0.4 วิไอ้เหี้ยโคตรไวตอนนี้คือแบบตอนนี้มัน cancel animation ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
Head toward this point.
เรียบร้อยเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยมึงแก้ทำเหี้ยอะไรวะเกมคุยโง่เหี้ยเดี๋ยวกูไป
เทกู
report เกมมันก่อนมันเก็บดาบกลางอากาศไม่ได้ไงตอนเนี้ยเกมกากเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เกมกาก
เอ้ยมันซ้ำกล่อมกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปตีโดนตีเล็กยิงว่ะไอ้เหี้ยตีเล็กว่ะเฮ้ยไปตีโดนตีเล็กยิง
เดดทู
เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูรู้ละกูลงในรถไฟแม่งเลยสัตว์ <laughs> กูลงในรถไฟแม่งเลยเหี้ยมาดิ
กดเลย
ไอ้เบอร์สี่เราช่วยเบอร์สี่เราช่วยเอ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่ตามหน่อยเบอร์สี่
เฮล สวย
เบอร์สี่ลงมาทำไมเนี่ยอุตส่าห์ยิงให้
Help!
เฮ้ยเหี้ย อุตส่าห์ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอโง่นะโง่นะดึงกันอยู่เดี๋ยวมันดึงกันเหี้ยมันไม่ผ่านมึงหรอก กูจะ
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยลูกหมดลูกหมดไอ้ เหี้ย
Watch out!
ยิงดิ ไอ้ เหี้ยอยู่นี่เนี่ยกลางถนนเลยเนี่ย
Watch out!
ลูกหมดลูกหมดไอ้สัตว์เหลือนัดเดียว
เมื่อกี้ว่ากระสุนกูเติม infinity มั้งไอ้เหี้ย
เหลือนัดเดียวหมดแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย
เหลือแต่ ดาบไอ้เหี้ย
Watch out!
สองตัวเลยมั้งอ๋อ
ตายหาแล้ว
ไปดิไปดิวิ่งไปเดี๋ยวถูกแล้วไปดิวิ่งไป วิ่งแนวตรงไป
Watch out!
วิ่งแนวตรงไป
กูเปิดเลยแล้วกัน
ไปดีไปไปดีไปไปดีไปเลย เอาละ พอเลยไอ้เหี้ยไอ้สลิงนี่นะกูวิ่งยิงคนเฉยๆดีกว่ากูไม่ใช้ละ ทำกูตายนี่ เก็บไว้เฉยเหี้ยเอาไว้เข้าวงพอเข้าวงยังใช้ไททันยังดีกว่านะไอ้ก็
เออนะในท่านวิ่งไวกว่า
ใช้เหี้ยเข้าวงนะเหมือนฆ่าตัวตายเว้ยเหี้ยโง่จัดอะ อุปกรณ์โง่ๆไอ้สัสเฮ้ยมันเรียกรถไฟว่ะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวน้องซิ่งไปกับพี่เอง
เฮ้ยเหี้ย
I need consumables.
ลุยเลย
โอ้โห
ลุยเลย
ไอ้เหี้ยโง่โง่ไอ้เครื่องเคลื่อนย้ายปัญญาอ่อนนี่ไอ้เหี้ยกูเบื่อแล้วผ่าน
Don't give up. Your teammates can still recall you.
มึงไปช่วยเพื่อนไปเดี๋ยวกูเอามึงปล่อยไว้แล้วกูจะไปดึงป้องต่อถ้ามึงงั้นมึงอย่ารีบเล่นเลย
ถอยดีกว่าเดี๋ยวเล่นท้ายเกมไหมเพื่อนถอยก่อนไปปล่อยรถไฟออกไปเลยเรา
เดี๋ยวน้องอยู่ตรงนี้แหละ
งั้นเอารถออกก็ได้นะ
เอารถออกรถรอเดี๋ยวไป
เอามอเตอร์ไซค์ออกไปได้ทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเล่นใหม่ออกไปเล่นใหม่ดีกว่า ไอ้เหี้ยอุปกรณ์หัวควยนี่แม่งมึงปรับมาได้ปัญญาอ่อนมากเลยเดี๋ยวกูจะไปรายงานเกมมันไอ้เหี้ย ควย มึงทำงี้กับลูกค้าได้ไงวะไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยเป็นอีเวนต์นี่ตอนนี้กูรู้สึกว่าอีเวนต์เหี้ยนี่แม่งกากกว่าอีเวนต์หุ่นยนต์อะตอนนี้นะจริงๆนะใครจะเบีย
อุปกรณ์ทำให้เราตาย ใช่
อืม
วไททันเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงเตอร์แต่กูว่าอีเวนต์เหี้ยนี่กากกว่าอีเวนต์หุ่นยนต์อะ
I'm recalling a teammate.
ไม่เดี๋ยวรวมตัวกันก็ได้เดี๋ยวเราเข้าอีเวนต์พร้อมกันอีกรอบหนึ่งเข้าไปเก็บซากเก็บอะไรพวกนั้น
หาเขาไอ้ป้องกันตัวกระสุนกูหมดแต่ตั้งแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้เติมเลย
อ๋อแล้วแต่วิ่งออกไปนะ
ไอ้สัตว์
อ๋อชาญชลาใหญ่ แต่ที่จริงมึงมาดักกูรถไฟมันจะชนมึงขึ้นมาเองนะจริงอะ
นี่มาไม่ทันเอาไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย อย่ายิงทำเพี้ยอะไรเอ้าโอ้โห เลย
<laughs>
ตลอดไปป้องตลอดไปอ่ะ
มันก็ตกใจไว้ก่อนปกติ ตัวนี้ไง
reflex ไงทดสอบ reflex ไง
ป้องกูชะตาขาดละ
นี่
มีตัวขับรถมาจอดคอน เดี๋ยวให้นั่งตามแล้วกันนั่งกัน
ก็เคไว้ก่อนอะ เค
เราต้องไป
เลยอะ
จอดจุดที่กูตายด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ยกูจอดสถานีกูตาย
ตีตายไหนเนี่ยตายนู้นเนี่ยตายคอนนี่หว่า
บนสถานีคอนเลย ตรงนั้นแหละที่มันยิงกูมาอยู่ตรงสถานีอะ
มันชื่ออะไรอะ ตอนนี้มีโจทย์หลายตัวนะด่านเนี่ย
เอออะไรเนี่ย
ยิงไก่ โอ้ไอ้ป้องมาถึงทันด้วย
I'm recalling a teammate.
โอ้โห ไอ้เหี้ยฟ้าร้องคึม
Thanks.
ฟ้าร้องคึมคึม
ๆเออ
เฮ้ยน้ำมันจะหมด ไม่ yes
ถ้ามีอูฐนี่สแกนหาแล้วเนี่ย
แล้วกูเอาดาเซียไปรับมีดาเซียอยู่
เออไอ้เหี้ยระหว่างอูฐกูกับเครื่องเคลื่อนย้ายนะกูเอาอูฐดีกว่าอย่างน้อยอูฐกูเคไม้ได้ไอ้เหี้ย
เออว่ะ
เออกูจะยอมรับสิ่งมีชีวิต ตั้งแต่บัดนี้หลังจากไอ้เครื่องเคลื่อนย้ายปัญญาอ่อนนี้เข้ามาเว้ยเพื่อนกำลังไปตีบอท
ข้อดีของมันไงป้องข้อดีของมันก็คือทำให้กูเห็นข้อดีของสิ่งมีชีวิต
ใช่
กูเห็นข้อดีมันละ
กูเป็นข้อเดียวของสิ่งมีชีวิตละเพราะว่าไอ้เครื่องปัญญาอ่อนเนี่ย มึงเบียวอีเวนต์โง่ๆไอ้เหี้ย เบียวเพื่ออะไรเพื่อนไปเพื่อนลุย
เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถ
สลับ
มันดูไม่พิ้วเหมือนในการ์ตูนเลยว่า <laughs> ในการ์ตูนมันดูพิ้วจังอะ
อ๋อมันก็แค่เกมที่อยากทำตัวทำตามการ์ตูนอะแต่ว่ามึงทำออกมาได้กากและปัญญาอ่อนมากไง
เออ
จบ
เออ ทำได้ไม่ถึงครึ่ง
ผมไม่เก็บของกูไปหมดเลยไอ้เหี้ย ไม่เหลือคุยสักอย่าง ไม่ถึงครึ่งพี่ติพูดได้ไงว่าไม่ถึงครึ่ง
ในการ์ตูนมันดูดีกว่านี้เยอะเลยอะ
ถ้ามึงทำแต่รถไฟนี่กูจะไม่ว่าเลยนะไอ้เหี้ย มึงจะทำเครื่องเคลื่อนย้ายปัญญาอ่อน
I need consumables.
เออ
นี้มาทำไมวะ กากชิบหาย
เออก็ว่าว่ะแต่รถไฟ
MR เลยเหรอ10 นัดเองนะ
มันก็คิดอย่างพวกเราอะนะไอ้เหี้ยกระสุนน้อย
กระสุนน้อยไง
ไม่เล่นดีกว่า
เดี๋ยวดูวงก่อนเฮ้ยวงนี้น่าใช้อยู่ไอ้ก็เดี๋ยวกูไปดีกว่า วงโอน่าใช้อยู่วงน่าใช้อยู่
นั่นแหละ
เฮ้ย MR
เราใช้อยู่หนอ
กับนั่นไงกับ AK ไงเอาไงวะ
ก็เลย ที่ถือ SLR ดิตอนเนี้ย
ฮะ นี่กูชนอะไรเนี่ยเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย
มาถ้าแม่นกว่านี้น่าจะได้อยู่แต่กูลงไม่แม่น
มึงว่ามันเหลือของไหมวะอ๋อไอ้เหี้ยไม่ต้องสืบไปสัส
โอเคเพื่อนไปก่อนแล้วเขาจะได้
เฮ้ยแรงแรงเฮ้ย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  แต่กูจะไม่หยุด
กูต้องจับปืนไว้เนี่ย
แต่กูจะไม่หยุดกูจะตรงไปเพราะวงมันแรงมากเว้ย
ตรงไปตั้งตื้อ
โอ้ยตีเล็กแตก
เฮ้ยให้
เฮ้ยซอยยังอยู่อ่ะ
รถไฟชนรถยนต์จะเป็นยังไงวะ
เอามาดีไอ้เหี้ย
ให้รถไฟชนรถยนต์แล้วมันจะเร็วขึ้นเปล่าวะ
เออไม่ต้องลองโอ้ยกระตุกโอ้โอ้โอ้เชิดเฮ้ยเซชั่นเฮ้ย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 
โอ้ไททันโอ้ไททันเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามึงไปก่อนไอ้เหี้ย no no no
เฮ้ย เฮ้ย
no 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 ดิทิกดิทิกดิทิก
ไอ้คนยาเล็กกูหมด
อย่าเพิ่ง attack เลยตอนนี้
ยาปุ๋ยกูหมดไอ้เหี้ย ไปเติมของแบบ
ยาเล็กกูเหลือ3
เออ
อันเดี๋ยวกูทิ้งให้ในรถ
กลัวบ้านนี่แหละ
กูไม่เหลือยาบันเนตด้วยซ้ำ
เอ้า
กลัวบ้านนี่แหละบ้านของเรา
เอาไป
กูไม่เหลือยาเหี้ยอะไรเลย
มันจะมีเจ้าของไหมวะไอ้เหี้ย
เนี่ยไปหนึ่งอันเฮ้ย
เฮ้ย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 
มึงใครเนี่ย
อย่าขึ้นอย่าปาตรงบันได บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง
มาขึ้นเลย ครับมาครับบ้านแดงมาครับบ้านแดง
Watch out!
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเด็ดตัวเองสัตว์เอ้ย
ใช้เครื่องเคลื่อนย้ายไอ้เหี้ย อะ
เพื่อนเบอร์สี่มาช่วยกันหน่อย เบอร์สี่ เบอร์สี่ เรามารวมกลุ่มกันดีกว่านะนั่นแหละเบอร์สี่ สวย
เรียบร้อยเลย
กูเองไอ้เหี้ย
มีอะไรใช้บ้าง ก็คือเหี้ยอะไรว่ากูโดนเนทตัวเองเนี่ยนะไอสัตว์ควายปะเนี่ย
อ้อมวงหน่อย
อะไรไปตีไรสาระนาอ้อมอะไรอะ
โอ
โอ้กระต้กไอ้เหี้ย
อ่าเฮ้ยเอาเถอะ
เฮ้ยฝั่งเราไม่มีฝั่งเราไม่มี
เหี้ย
เนี่ยเจอยอดเขายอดเขายอดเขา
กลับไปมา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันก็เข้า
Watch out!
นู่นนู่นนู่นเออนั่น
เขาบักไอ้เหี้ย เขาบักอ่ะ
โอ้ยเฮียมันบั๊กไอ้สัตว์เอ้ยไม่งั้นมึงตายแล้วเนี่ยกูเคาะไปตั้งเลยกูเคาะไปตั้งหลายนัด
มันเป็นตีสามมันเป็นตีสองวะ
เจ็บหัวแตกไอ้เหี้ย
มันเป็นตีสามตีสองวะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขยับนิดหน่อยถ้าเขาบัก
เห็นไหมเห็นปลายเขาไหมเห็นปลายเขาไหม
Watch out!
น่าจะตีสามปะ
สวยตีเดียวกันเลยไอ้เหี้ยซอยยิกยิกไอ้ที่มันซ้ำเราอะป้อง ไอ้เหี้ยนี่แหละ
รู้ว่า
กูมานี่แล้วป้องกูมานี่แล้ว
เพื่อน ใค รเก่งใครเก่งใครเจ๋งเอ้ยก็ ทำไมมึงไม่เอาอันนั้นไปกระทืบมันวะไททันอะ เข้าตัว ทำไมเราไม่กระทืบ
มีตัวเข้าอีเวนต์มาป้อง
คนไม่เอาไททันโอ้ยพี่ตีอยู่คนเดียวอะตีเล่นเล่นนิ่งๆนะ ผมยิงเจ็บแล้ว เฮ้ยวงสวยจัดอะไอ้เหี้ย
จะเอาไททันเข้าใช่ไหม
ไม่ต้องวงหรือมึงจะเอาไททันไปป่วนมันอะมันตายจริงด้วยถ้ามึงไททันไปป่วนอะกูยิงให้นัดหนึ่งอะ
จะเอาไททันเข้าไหม กูนี่แหละเหี้ยจะตายสัตว์มันมีกี่ปืนมึงดูดิมันไม่ได้ถึกนะเว้ยไททันจู่โจมอะ
มันอยู่นี่สองตัวป้องอยู่ตรงนี้สองตัว
Marked a location.
มันยิงยากอยู่
มีสามตัวอยู่นี่ สามตัวเลย อยู่เนินนี่อยู่กับมุมนี้
อย่าวัดกูอย่าวัดกูมึงอย่ามา
สองมุม
อยู่นี่ตัวนึง
วัดกู เหลือ5 นัดอะ หมวกมึงจะเหลือกี่อันนะ
กูรอพวกมึงรอแล้วกูเปิดฟรีอ่ะเพราะมันไม่รู้ตำแหน่งกูตอนเนี้ย
เออก็ดีแล้วพี่
ต้องใช้พวกมึงรอ
ตีเปิดจุดเลยมันเพราะว่ามันสนใจในฝั่งนี้
เห็นไหมตรงนี้ตรงนั้นตัวนึงอะ
อุ้ยเกือบตายเหี้ย
รอจังหวะที่มันยิงพวกมึงอ่ะกูถึงจะยิงได้
สองตัวสองตัวสองตัว
กูเกือบตาย
Marked a
สองตัว
กูเกือบตาย
location.
อยู่นี่ตัวนึง
กูเกือบตายกูเกือบตายไปเลย ผมได้วงไอ้เหี้ยกลัวอะไรวะ ไปดีถ้าเปิดให้ดาวได้ก็เอาเลยนะถ้าจะดาวแบบดาวแล้วซ้ำได้ก็เอาเลยนะแต่ถ้าซ้ำไม่ได้อย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันลงมาไล่บ้องมันอยู่นี่แล้ว
โดน
สะพานอ่ะสวย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้วไอ้กาลาเดีย
กลับไปคืนแล้วกลับไปคืนแล้วกลับไปคืนแล้ว
น่าจะเกาะแตกแล้วไอ้เหี้ย
มีอีกตัวมีอีกตัวอีกตัวตรงพุ่ม
ที่เหลืออยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่ตรงนั้นแค่สองตัวเลยไว้ใจได้ตอนนี้ยังมีอยู่
เหลือ3 นัดว่ะ มันจะเข้าวงว่ะ กดเกาะมันเล่นดีกว่าไอ้เหี้ย ไปเข้าวงมาเข้าพื้นที่มา2 ตัว น่าจะฝั่งพี่ตีอะ
อยู่นี่สองตัว อยู่นี่อยู่นี่มาร์คกูเลย ไอ้เหี้ยสลิงเข้ามาแล้ว มันสลิงเข้าอีเวนต์มาแล้ว
พี่ตีรอหลอยนะไม่จับพี่เพิ่งเปิดอยู่นะ
อยู่นี่ พี่รู้สึกว่ามันรู้ตำแหน่งพี่แล้วป่ะ
ไม่น่ารู้หรอกพี่ตีไม่เปิดอะ
แล้วพี่ต้องเข้าวงแล้วด้วย ไอ้เหี้ยวงไล่แล้ว
เข้าวงเข้าวงเข้าวงกันนะ มันสมองไหนวะ
เจ็บอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยเชี่ยกระสุนกูหมดพอดีไอ้สัส โอ้กระสุนกูหมดสุดนัดสุดท้ายอะกูใส่สเปรย์มาอย่างใคร ใครมันสโมกเยอะแยะวะ ตัวมันอยู่ไหนวะ
ต้องมันดิ ก็ต้องมันก็ต้องมันนี่เลย
ลูกหมดแล้ววะ
ไฟกู กระดาษไฟกูเลย
เฮ้ยเราได้วงใหม่ก๊อต ระวังโดนปาดล้มนะเฮ้ยก๊อตมันอ้อมเรามันอ้อมเรามันอ้อมเรา
กูเจ็บแล้วเนี่ย ไอ้ป้องขวาตัวนึง มึงดูตอนนั้นนะเดี๋ยวกูดูข้างหน้าเดี๋ยวกูช่วยพี่ตี
เพื่อนตรงไหนดาว mark หน่อย สวยสามออกเจ๋ง เดี๋ยวล็อกตรงนี้ให้เดี๋ยวล็อก ตรงนี้ให้เดี๋ยวล็อกตรงนี้ให้
Watch out!
สวย หมดสองตัวนี่เหลือตัวท้าย
แค่นี้ละ อ๋อมึงทำอะไร
Watch out!
ทำไรอ่ะเหลือตัวเดียวแล้วมั้ง
ทำดีไอ้คนช่วยกูเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยฟาร์มาสนี่แม่งไอ้สัตว์ เกือบเอากูตายยิงแม่งแรงชิบหาย ไม่ต้องรีบนะมันยังไงมันก็ต้องเข้ามาเนี่ย
เอาทำอะไรเก็บปืนไม่ได้
อะไรอ่ะทำอะไร
เรียบร้อย
มันควักปืนไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ่ะ เนี่ย
มันควักปืนไม่ได้
เออกู เข้าใจยังไงอ่ะว่าชีวิตมันเป็นยังไง
ไอ้ก้นมันควักปืนไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันติด
We're the best.
เออมันติดสลิงเว้ยไอ้เหี้ยมันติดแอนิเมชันอ่ะพี่
Victory belongs to us.
แล้วน้องยิงฟรีเลยอ่ะแบบตายห่าเลยอะเข้ามาเนาะ
อย่าใช้ อย่าใช้อีกนะ อย่าใช้อีกนะอย่างนั้นอ่ะ
อย่าทำเด้อ
เมื่อกี้กูใช้แค่จังหวะที่แบบแม่งอยู่หลบตามคือสิ่งก่อสร้างได้อะค่อยได้ค่อยกล้าใช้อ่ะ
Watch out!
ใช้เคลื่อนที่เฉยๆอ่ะ
คือถ้าเกิดจะบวกอ่ะ
ใช้อย่างนั้นนี่
ถ้าเกิด
ไม่มีประโยชน์
อันตราย
จะบวกอ่ะจะบวกนั่นคือห้ามใช้ถ้าจะบวกก็คือห้ามใช้แต่
เลยไอ้เหี้ย
เออ
ถ้าเกิดจะใช้เคลื่อนที่ไปแอบยิงหรือไปทำอะไรเนี่ยได้แต่ถ้าจะใช้มาบวกอย่างเงี้ยอย่าใช้
ห้ามใช้เด็ดขาดอ่ะ เออ ได้